อีซูซุนะครับ D-Max นะครับตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับตัว Z นะครับตัว Z ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ขายในราคา ห้าเก้าเก้า นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับดีเซลนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Double Cab นะครับ Z Z Auto Double Cab Prerunner ไม่ใช่ Prerunner เขาเรียกว่าอะไรนะ Highlander โอ้ย งงระหว่าง Prerunner กับ Highlander นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ขายราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญาไม่ดาวไม่ค้ำรายได้เกิน สองหมื่น บาทขึ้นไปสลิปคาร์บอนทักแชทมาสลิปอีเมลทักแชทมาผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมาภาระเยอะทักแชทมามีดาวทักแชทมาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมานะครับกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ เอฟ ซี พี่เสือทุกท่านฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตกับตัวนี้ครับ Isuzu D-Max นะครับ Z Highlander เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบและ ห้าเก้าเก้า ไฟหน้าใหม่ตัดหมอกใหม่ล้อแม็กโอ้โหยางดอกล้นเลย สวยจัดเลยไฟเลี้ยวด้านข้างเป็น แอล อี ดี แล้วมือจับโครเมียมทั้งหน้าและหลัง นี่ครับตะเข็บข้างเดิม นะครับภายในก็เป็นเบาะหนังหมดแล้วนะครับเบาะหนังหมดแล้ว สวยมีครบหมดแหละ cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับมีให้ครบหมดแล้ว นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด ด้านหลังวางคาร์ซีทได้สองจุดนะครับ โอ้โหแล้วได้สีขาวด้วยไมล์เก้าหมื่นโลคันนี้ไมล์เก้าหมื่นโลลืมบอกมีกล้องถอยให้นี่ครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมครับเขาติดซับแรงมาให้แล้ว รถสวยบอกต่อครับผมนะครับยางยี่ปียี่สิบสี่ปลายปีนะดอกล้นๆเลย นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด ไม่เดิมไม่ขายให้นะ นะเสียชื่อ นี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมด มาดูห้องเครื่องกันครับนะครับรถสวยนะ นะสี่ประตูนะครับภาษีต่อมาแล้วหกเก้า คือรถทุกคันนะเราออกจากผมไปคือไม่ต้องกลัวเลยภาษีนะครับ คือไม่มีขาดต่อ นะครับเราไม่ให้ขาดต่อ คือออกไปสบายใจได้ไม่ต้องกลัวโดนตำรวจจับ นี่ครับหน้าขวาเดิมซ้ายเดิม นะครับไล่ห้องเครื่องไปนะครับช้าๆชัด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับทักแชทข้อความมาได้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องรับประกันเรื่องมีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับถ้าเกิดใครอยากขายรถเธอรถปักหมุดมานะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือส่วนใครอยากจะซื้ออย่างนี้ก็จองออนไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับเครดิตเราดีอยู่แล้วส่วนใครอยากดูรถเพิ่มเติมนะครับก็บ้านฟ้าใช้ชื่อว่า Tiger Used Car ภาษาอังกฤษคนติดตามอยู่ สามแสนห้าหมื่น ส่วนบ้านต่อต่อใช้ชื่อว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือคนติดตามอยู่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็คนกดใจมา เจ็ดแสน สะดวกช่องทางไหนไปช่องทางนั้นไปครับไป test drive กันซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมไปครับไป วิทยุ ยู เอส บี iPod Bluetooth วี ที อาร์ Android Auto นะครับโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto Mirror Link Mirror Case นะครับ นี่ครับกล้องถอย ไป Let's go ไปกันครับ อือ ขับดีไหม เงียบนะ นี่ที่ที่เงียบไม่พูดเพราะอะไรไม่ใช่อะไรนะคืออยากให้ เอฟ ซี ได้ได้ยินเสียงเครื่องเสียงเกียร์เสียงช่วงล่างของรถยนต์ให้ครบ นะเพราะเราซื้อออนไลน์จะได้ตัดสินใจได้ครบถ้วนห้าเก้าเก้านิ่มอย่างกับเก๋ง โอ้โห นิ่ง ขับดีนะกระบะสมัยกระบะรุ่นใหม่ๆนะผมบอกให้นะ คือ นับวันยิ่งยังเหมือนยิ่งเหมือนจะเหมือนแคมรี่เข้าทุกวันทุกวันอะไม่ว่าจะเป็นระบบภายในระบบแผงข้างหรือว่าระบบความทันสมัยของรถรวมถึงการขับขี่ผมว่านับวันยิ่งจะเหมือนแคมรี่เข้าไปทุกวันทุกวัน นิ่ม กระบะสมัยกระบะบ้าอะไรนิ่มขนาดนี้ ถูกไหม ถึงลานแล้ว อืมอืม ขับดีบอกต่อพี่ โอ้โห นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับกระบะสี่ประตูออโต้ยกสูงนะครับก็ตัว Z นะครับก็มีทั้ง อีซู มีทั้งรีโวนะมีทั้งโตโยต้าและอีซูนะครับถ้าสนใจรุ่นไหนก็ทักแชทมาได้นะครับห้าเก้าเก้าผ่อนหมื่นเดียวนะครับอย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ